คาบเข้าไปเล่นในกล่อง <laughs> พี่เมฆ แม่ก็นั่งอยู่เนี่ยค่ะ คาบออกมาอีกแล้วค่ะ ไม่ให้ใครเล่นนะคาบของตัวเองไปคนเดียวนะคาบไปคนเดียวค่ะ คาบไปคนเดียว พี่ฟ้าก็เล่นจนเหนื่อยแล้ว ปอปึ๊ดค่ะ ไอ้ลุงเมื่อกี้เห็นแวบๆอยู่ไหนแล้วเนี่ย เล่นคนเดียวในกล่อง แล้ว เอาพังเข้าไป พังเข้าไปเอาเอา เหนื่อยแล้วเหรอคะลูกอืมเหนื่อยแล้วเหรอคะ เหนื่อยแล้วเหรอคะลูกโอ้ยหลับหูหลับตาเหนื่อยแล้ว พี่หมอกเหนื่อยไหมครับลูก หมอกครับ เหนื่อยไหมลูก เหนื่อยไหมลูกหืหนูเหนื่อยไหมครับลูก พี่เมฆคาบไปไหนแล้วล่ะลูกหนูคาบไปไหนมาแล้วเนี่ย ฮะคาบไปไหน ไอ้ลุงไปทำอะไรตรงนั้นไม่รู้ ไอ้ลุงไปทำอะไรนะ ไปคาบอะไรแล้วไม่รู้ ต่างคนต่างเลยนะ ดูไอ้ลุงมันทำอะไรไอ้ลุงอย่าบอกว่าจิ้งจกนะไปกินอะไร เดี๋ยว แม่ไปดูกันไปกินอะไร จะซุ่มโจมตีใคร เหมือนจะซุ่มโจมตีนะคะ อืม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 ดูท่าดูท่าดูท่า ดูท่าค่ะดูท่า เปิดนอนตัวอุ้ยอยู่นู่นละ เล่นกันจนเหนื่อยแล้วเนี่ย เอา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  น้องตายอยู่ในนั้นเอาเอาเอา เอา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  โอ้โห คิดดูแล้วกันค่ะ <laughs> เมฆตกใจ มันวิ่งอะไรกันไปละไปอีกดวงแล้วค่ะ เออ บ้านแม่อ้อมของลูก ไม่ค่อยอยากจะไปถ่ายให้ไปถูกตรงนั้นละค่ะ คือตรงนั้นเป็นจุดศูนย์รวมที่แม่อ้อมแบบเอาอะไรก็วางไว้ก่อน วางไว้แล้วมันก็คือหยิบง่ายหาง่ายไงคะ <laughs> ไม่รู้จะหายาก อันเนี้ยคือจุดศูนย์รวมเลยว่าวางอะไรต่ออะไรไปตรงเนี้ยมันนั่นก็ไปคุยๆเอาค่ะ แต่มันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะหรอก มันก็นิดเดียวนะแค่ตรงนั้นแหละ ส่วนตรงนี้ก็ของแมวทั้งนั้นเลยกับกระต่าย แค่ตรงนี้ มุมนี้มุมเดียว ตรงนี้ก็อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ก็พวกชุดน้ำยาล้างจานค่ะ แล้วพออีกด้านหนึ่งก็เป็น ตรงนี้ก็ที่วางเอกสารของแม่อ้อมงานแม่อ้อมไง อืม อืม ฟ้าไม่ไหวละ ไอ้สามลิงเนี่ยไปจะข้างบนเนี่ยจะเละเป็นโจ๊กแล้วป่ะยังไม่รู้เลยนะแม่อ้อมยังไม่ได้ขึ้นไปดูเลย อืม ซนจริงๆ แม่ครับ แม่ หนูว่าทำหน้าให้มันหล่อๆหน่อยสิลูก ฮะ หนูเนี่ย ทำหน้าให้มันหล่อๆเลยลูก อ๋อ นอนแล้ว โอ้ป้าขา โอ้ย นอนแล้วเหรอลูกเหรอ โอ้ย มา นอนแล้วเหรอลูก ดูปลาไหมล่ะ ดูปลาไหมอ่ะ ดูปลาไหม น้องฟ้าดูปลาไหมคะ ดูไหมลูก อืม เดี๋ยวแม่ดูดิ แม่ดูหูดูหัวสิลูก หนูเกาเนี่ยแม่หนูเกาเนี่ยแม่ดูดิ แม่เห็นหนูเกาจะไปซื้อยาหยอดไรมาหยอดให้หนูแล้วเนี่ย พรุ่งนี้แม่ไป แม่ไปร้านแล้ว คือหูในหูไม่มีอะไรนะ แต่เกาแม่อ้อมก็ไม่รู้หรอก แต่ว่าไปพรุ่งนี้จะไปซื้อยาหยดให้แล้วค่ะ เพราะหูข้างในมันไม่ดำไม่อะไรมานี่นะมาหาแม่ก่อนสิ แม่ดูก่อน ตรวจนี้หมดลูก ฟัดไม่ได้ ฟัดตรวจนี้ แม่เล่นอะไรอ่ะเดี๋ยวแม่เปิดปลาให้ เดี๋ยวแม่เปิดปลาให้นะ อยู่คนเดียว พี่เมย์ก็ลากของเล่นเข้าไปคนเดียวในกล่อง ไอ้สามลิงนี่อยู่ข้างบนค่ะ หมอก ไอ้ลุง แล้วก็ เบิร์ดอยู่ข้างบนกัน ไม่สนใจอะไรดูปลา ไล่กันมาจากข้างบน ลงมาข้างล่างนี้มานอนเฝ้าเบิร์ดอยู่ในนั้นค่ะ ดูหางค่ะ เอฟ ซี ลุง เดี๋ยวแม่ เอฟ ซี ของน้องลุง เดี๋ยวคุณแม่ คุณแม่อ้อมจะ เอาไปส่งให้ที่บ้านนะคะ ขอชื่อที่อยู่ด้วยนะคะ แม่อ้อมจะเอาไปส่งที่บ้านเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ลุงไซยาไนท์เนี่ย <laughs> เดี๋ยวแม่อ้อมจะเอาไปส่งให้นะ อ่า แม่อ้อมขอชื่อที่อยู่ด้วยนะคะ ไม่ไหวค่ะ กัดจริงๆค่ะ กัดปื๊ดจริงๆ ไม่รู้เกลียดอะไรนักหนา ตรงเกลียดตรงชังอะไรนักหนาไม่รู้ อืม อืม พี่หมอกอยู่ข้างบนคนเดียวเนี่ยพี่เมฆอยู่ข้างล่าง พี่เมฆจ้องแม่กลัวเลยนะลูกดูหน้าหนูดิจ้องจนแม่กลัวเลยนะลูก จ้องออกไปข้างนอกเนี่ยดู จ้องไปทำอะไรลูก มันกำลังวางแผนอย่างแนบเนียนแล้วมันกำลังจะเข้าไปซอกนั้นเพราะปื๊ดอยู่ซอกนั้น ฟ้าขา เข้าบ้านได้ยังลูกแม่หิวข้าวแล้วเนี่ยอุ้ยจะสองทุ่มแล้วลูกไป